สวัสดีพ่อแม่น้องเนาะมื้อนี้กะ บุญนะครับบุญศาลานะครับพ่อแม่น้องเฮากะ มีผู้มีจิตศรัทธานะครับมาเฮ็ด โรงทานนะครับ ไม่มีหอดโรงทานเชฟแบงค์นะครับมื้อนี้โรงทานเชฟแบงค์มาโรงทานเชฟแบงค์เฮ็ดหยังก่อนนะฮะ ฮะ โอ้ฮอทดอกป้าได้กะโรงทานหยังอีกก่อนเหรอ
ได้เอาดิน้ำตำรวจสักก้อน
ฮะ หนังเค็มป้ามีฮอดโรงทานหนังเค็มพอแห้งแล้วเนาะเบิดถาดลายขนาดนั้นเนาะโรงทานหนังเค็มก็มีครับโรงทานหามักได้น้อยนะมักได้น้อยนะผู้จะห่อหลายๆเพื่อผู้อื่นแน่ โอ้ยเอาโทรศัพท์มาอีกแล้ว
โอ้ยไก่
ฮัลโหลจ้า จักหน่อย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 จ้าจ้าไก่ทอดก็มีนี่เอาอีกแล้ว เอาเออจ้าจ้าจ้า ครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวก็มีร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ โอ้ยเนาะ เออจ้า เออ เออจ้าจ้าจ้าเพิ่มเนาะเพิ่มเนาะเออเดี๋ยวเอาไปให้เอาไปให้ตำบักหุ่งน้ำเนาะจ้าโอเคโอเคจักหน่อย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 กันแล้วจักหน่อยกันแล้วโอเคแค่นี้เนาะจ้า อันนี้กระโทรมากระโดดกระเดียดอกเมียก็ได้เอา ครับ จ้าหันลืมแล้วแหละเอออ่ะลงทานนะครับตอนนี้ก็ มาแล้วครับมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผู้ใดก็ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนะครับก็ใกล้สิแล้วแล้ว โทรมายังอีก3 รอบแล้วนิดหนึ่งหน่อย ฮะ เออครับผมเออวายเออแค่นี้แหละจบ จบ บ่แม่นเนาะบ่จบ เอา
โอ้ในการ
อันนี้ก็
มันที่เบิร์ดเลยได้เอาดิเอาดิบาบุญที่ผู้คนเป็นหมื่นเป็นแสนผู้เท้าอยู่นี่โอ้คิวคือยาวดอกมันนี่วะ
ลงทานนะครับตอนนี้ก็ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับตอนนี้บ่เรียนที่ก็แล้วเนาะศาลาก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับต่อเติมอีกจักหน่อยนะครับตอนนี้กับบรรดาเชฟต่างๆนะครับก็ได้มา
โอ้มาแล้วแม่มาแล้วแม่ เข้าแถวนะแม่ ไก่แค่ได้
ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับเฮ็ดโรงทานนะครับ
เหม็นนี่
บ่เหม็นของเฮาบ่ กลิ่นตุ๊กๆเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ได้
บอกไผ่วะ
เวลามาเฮ็ดบุญ ตอนนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับแม่น้องที่มา
เอ้า จากแล้ว แถวผ้าบ่
กัน บรรดาโรงทานต่างๆมาว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแน่
เขาจะบอกของเขาวะ
ทอดฮอทดอก
บ่เป็นหยังดอกจ้า
เหม็นอย่างวะ
เหม็นเพียง
ก็เบิดละ ไปกินนางเค็มเสียงถูกนางเค็มว่าเหม็นเสียงสอบหลังคา
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นของดีต้องรอครับของดีมันต้องรอ เร็วจีเร็วมาทันกันนี่เร็ว พวกเรายืนถ่ายนี่
กูสงสัยแล้ว
มันก็แสบไหมล่ะ
ฮะ ก็ว่ามันเสีย
เอาคือเปล่า
เออ เฮ็ดจั่งใดน้อหลวงพ่อ ผู้ข้ามาเฮ็ดบุญบ่คือบ่มีผู้มากินอาหารผู้ข้า คือบ่มีผู้ใดสนใจสิมาจับนะหยิบแนวกินผู้ข้าไปกินเลย ผู้ใดมาก็เหม็น ผู้ใดมาก็กุย ผู้ข้าละบ่จักแนวเฮ็ด อาหารที่เฮ็ดก็ว่าสุดฝีมือแล้ว ผู้ข้าก็ว่าสุดยอดในโลกแล้ว บ่มีแนวดลจิตดลใจให้ผู้ข้า ให้คนมากินอาหารผู้ข้าแหน่บ่ครับ
เฮ้ย ยังวะ
โอ้ เฮ้ย อันนั้นแม่นหยัง
ยังวะ สบู่อาเซปโซออริจินอลวะ
อันนี้ก็สบู่อาเซปโซวะ
ครีมบักปอบมึง ครีมอาบน้ำ
ฮะ
เออ
เออ สบู่ครีมแบบครีมเลยนะ แม่นเพิ่นให้เฮาอาบน้ำบ่วะ
กูว่าอยู่ดิ ไป ไป
สบู่ก้อนและครีมอาบน้ำอาเซฟโซ สูตรออริจินอล มีประสิทธิภาพในการชำระล้างแบคทีเรียและเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของปัญหาผิวหนัง สิวที่หลัง ผดผื่นคัน กลิ่นกาย และน้ำกัดเท้า สบู่ก้อนอาเซฟโซสูตรออริจินอล ยังเป็นสบู่ที่ใช้กันมานาน เป็นตำนาน ลูกค้าใช้แล้วเห็นผลจริง และครีมอาบน้ำเป็นสินค้ามาใหม่ ที่มาเอาใจคนชอบครีมอาบน้ำ สบู่ก้อนและครีมอาบน้ำอาเซฟโซ โอ้โห สบู่หล่นกันเลยฮะท่านผู้ชม
กูรู้สึกภูมิใจมากเลยด็อกเตอร์
นอกจากดูโอสูตรออริจินอลแล้ว ยังมีสูตรไฮจีนิกเฟรชและสูตร Soothing Cool อีกด้วย อาเซฟโซยังมีสบู่ก้อนและครีมอาบน้ำอีกหลายสูตร หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือสั่งผ่าน Shopee ได้เลย หรือจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ ได้ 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 ได้ฮะท่านผู้ชม ชม ชม ชม